วัสดีครับทุกคนครับผมวันนี้นะครับพวกพี่เขามารับลำโพงที่มีหน้าจอนะครับจอ 19 นิ้วนะครับผมดอกลำโพง 15 นิ้วนะครับ วันนี้รับ 1 ตัวครับ กำลังทดสอบอยู่นะครับอันนี้ทดสอบตัวโชว์อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองตัวใหม่กันนะครับผม นะครับในรุ่นนี้ก็จะมีไมค์ลอยให้ด้วยนะครับ2ตัวไมค์ลอยแบบชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับนะฮะหน้าจอสีสวยครับ แล้วก็ดูถนัดตาครับผม ตอนนี้นะครับก็ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับผมนะครับใครได้แบบอยากสังสรรค์ปาร์ตี้นะครับเอาแบบที่มีจอแบบร้องเพลงได้นะครับคาราโอเกะอย่างเงี้ยฮะตัวนี้ก็เหมาะเจาะครับผมนะครับ มีลำโพงพร้อมหน้าจอพร้อมนะครับ เหลือขวดกับแก้วนะครับผม ตอนนี้เราก็เปิดเครื่องมานะครับก็จะเป็นระบบ Android นะครับตัวนี้เป็น Android เวอร์ชัน12 นะครับผม นะครับ สำหรับรุ่นใหม่ของ 19 นิ้วนะครับก็จะมีลำโพงด้านข้างด้วยนะครับเป็นเสียงแหลมนะครับ อันนี้จะมีเสียงกลางก็มีนะฮะเสียงเบสก็มีนะครับแยกกันเลยนะครับ ตัวนี้ต่อจอนะครับผมเป็น เข้าจอทีวีได้นะครับโดยใช้สาย HDMI นะครับช่อง HDMI out นะครับผมแล้วก็ ไลฟ์สดได้ด้วยนะครับ Type C นะครับใช้ไลฟ์สดได้เลยหรือว่าอัดเสียงได้นะครับ นี่ฮะปรับเสียงแหลมไมค์เบสไมค์แล้วก็เป็นพวกเอฟเฟกต์ไมค์นะครับ ที่จอได้เลย สำหรับตัวนี้นะครับเวลาในการเล่นนะครับเราเข้าไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับแล้วก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็เราก็เปิดช่อง สีแดงๆได้เลยนะครับผมแล้วก็เลือกเพลงเลือกคาราโอเกะได้เลยนะครับพิมพ์ชื่อเพลงแล้วก็คาราโอเกะตามหลังนะครับร้องเพลงได้เลย นะครับผม นี่ฮะ สวัสดีครับผมอันนี้ก็ออกอีกเครื่องนึงนะครับเมื่อกี้ก็ออกไปแล้วเครื่องนึงนะครับนะฮะมารับหน้าจอ 19 นิ้วนะครับผมเอาไปใช้ร้องคาราโอเกะนะครับ ที่ดูมานี่เป็นไงครับรุ่นนี้ ดีใช่ไหมครับโอเคครับผมนี่เสียงดีกว่าที่คิด <laughs> ฮะ
คิดว่าตัวหน้าจอจะเสียงดีแบบนี้
นี่ฮะ ลองเปิดดูครับ เปิดเสียงหน่อยเปิดเสียงหน่อย โฆษณาก่อน
อร่อยเข้ม เข้มเอา
EQ ไม่ยากครับเวลาจะปรับไหนๆก็เปิดแล้ว จะปรับนี่กดขวา ปั่นไปทางขวาเอง เข้าไปใน EQ มันจะตรงนี้แล้ว
นะครับถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะครับเพื่อ ใช้วิธีการต่อนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับเราก็ร้องคาราโอเกะสบายนะครับผมโอเค test เสร็จเรียบร้อยนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับครับผมสวัสดีครับ เก็บครับผม
เดี๋ยวแถมกระเป๋าที่เขาเผื่อ